มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูนะฮะ เด็กน้อยทำอะไรนะฮะในสวนมันนะครับ โอ้ย ดูนะฮะ รถคันนั้นมีสุนัขวิ่งมานะครับ เห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วนะ เจอนะครับ เด็กถิ่นผ่านถิ่นผมไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วน้ำเงินอยู่นี่มา ไปเร็วตกใจนะตกใจ นางตกใจนะครับ ดูนะฝั่งนี้นะครับ ไปเถียงฝั่งโน้นนะโดนแน่ๆนะครับ อย่าเด้อ ลงเอ้ย เอาคักนะไอ้เนาะ คักวะ น้องย่าเนี่ยพากันไล่รถ เขาจะเหยียบเอาหน่อยตายเด้อ ตัวแสบเลย เอา เสียงฝั่งนู้นได้ยินเสียงฝั่งนู้นครับอาหลงก็วิ่งไปนะฮะพร้อมปะทะนะฮะ แต่น้องกัดเก่งมากนะฮะ อาหลงนะครับกัดคอเลยนะฮะ กัดคอไม่ให้หมาอื่นนะครับ ต่อสู้ได้นะครับ วันนั้นท่านโดนอาหลงกัดคอนะฮะเกือบตายนะฮะแต่ผมไม่ไล่นะฮะ นะ อันนี้ห้าวห้าวห้าว ห้าวมานี่เลยน้ำเงินเร็ว น้ำเงินมานี่เร็ว มาเร็ว เร็วมานี่ไหม นี่ นั่งลง อย่าออกไปไกลเด้อ เพิ่นอยากมีส่วนร่วมกับไอ้ หลงเพิ่นนะครับ ใครมาไอ้จ่อยโอ้ไม่ใช่นะ เปล่าๆนะโอ้ยไปมุดอย่างบงนั้น มาเดี๋ยวนี้เลยพาน้องมาเร็ว เจ้า พาน้องมาเร็ว ดูนะ โอ้โหฟังนะให้ เปล่าๆจัดการเนี่ย เอา บ้านโน้นนะฮะไม่รู้ว่าอะไรมานะฮะ ทำไมเสียงขนาดนั้น นะครับ ไม่รู้เห่าอะไรนะครับ ไป โอ้รู้แล้ว เอาจอบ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  จอบตัวไหนนะฮะ ทำท่าจอบตัวไหนนะฮะ มาดูนะครับแอบส่องดูนะฮะข้างรั้วนะครับ โอ้ยเสียงเมียเพิ่น <laughs> ดูนะเสียงใครร้องนะฮะ โอ้เมียเพิ่นมานะฮะ นึกว่าเสียงอีหยังนะครับ มันมีอะไรนะครับเราไปดูก่อนนะครับ ทำงานมา เร็วๆ มาเลยมา แตะมา พี่โนฮะ เร็วๆ มาเร็วๆ พี่โนมาพี่โนมา โอ้ยนับทอง ตะคุบ โน โนครับ โนฮะ บัวสนครับบัวสนบัวสน เราไปดูเด็กๆนะครับว่า เด็กทำอะไรกันนะฮะในบ้านทำไมเสียงหอนนะ มาเป็นชุดๆนะครับ ไปเร็ว ไปเร็วๆ โอ้ยกลัวจังเลย เอ้ย เรามาดูนะเด็กร้องทำไมนะครับ เรามาดูนะฮะ เกิดอะไรขึ้น เอาเรามาทำอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ย เซอร์ไพรส์มาก เออ เป็นอีหยังอะนะ ฮะ โอ้ ขนุนกลัวป่ะลูก ฮะ อ้วน อ้วนกลัวป่ะ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง อ้าย เฮ้ย เธอ ไอ้หอมก่อน หอมก่อน เร็วๆ หอมก่อนเร็ว ดูนะฮะ เพิ่น ไปเฮ็ดหยังมาอีหล่า ฮะ อีหล่าเฮ็ดหยัง หือ อ้าย ไอ้ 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 จะเข้ามายังวะเนี่ย ฮะ นะ เฮ้ย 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 ไอ้หอมก่อน หอมก่อน โอ้ย หอมเนี่ย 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 โอ้ย เอา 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 พี่น้อง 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 เอานะ เอา มา โอ้ย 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 นี่ฮะ เฮ้ย ว่าแบบ โอ้ย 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 อิหยังอะนี่ ฮะ นี่กำลังให้บ่ บ่ ดูนกทองนะ ฝั่งโน้นนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ